สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่ธรรมดาชัยวัฒน์อดีตผู้ว่าปทุมธานีรวยอู้ฟู่147ล้านที่ดินอื้อทองคำเพียบวันที่ 20 ตุลาคมปปช.เปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยกรณียื่นทุก3ปีตลอดเวลาที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 64 ขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าปทุมธานีโดยนายชัยวัฒน์แจ้งว่าตนเองนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุมคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมีทรัพย์สินรวม 147,204,877 บาทเป็นทรัพย์สินของนายชัยวัฒน์ 38,977,937 บาทนางกุลทรัพย์ 108,215,197 บาทบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ 11,742 บาทนายชัยวัฒน์แจ้งว่ามีหนี้สิน 4,495,097 บาทซึ่งเป็นหนี้สินจากการกู้เงินธนาคารและสถาบันการเงินอื่นทั้งนี้ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดินของผู้ยื่นและคู่สมรส 24 รายการมูลค่ารวมกัน 64,175,850 บาทที่ดินส่วนใหญ่อยู่ในหลายเขตของกรุงเทพหลายอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดเลยเงินลงทุนรวมกัน 27,490,800 บาทเงินฝากรวมกัน 16,859,613 บาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 12 รายการมูลค่ารวม 20,978,532 บาทอาทิทาวน์เฮาส์ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาบ้านพักเดี่ยวที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีอาคารชุดเขตห้วยขวางกรุงเทพสิทธิและสัมปทานของผู้ยื่นและคู่สมรสมูลค่ารวม 7,447,079 บาทยานพาหนะในชื่อของคู่สมรส 1,800,000 บาทรายการทรัพย์สินอื่นจำนวน 15 รายการมูลค่ารวม 12,473,000 บาทประกอบด้วยพระเครื่อง 61 องค์พระบูชา 61 องค์ภาพเขียนและภาพพิมพ์ 15 ชิ้นเฟอร์นิเจอร์โบราณ 39 ชิ้นทองคำแท่งหนัก 40 บาททองรูปพรรณและพระเลี่ยมทอง 13 ชิ้นสร้อยคอ 28 เส้นสร้อยข้อมือและกำไล 29 เส้นนาฬิกา 3 เรือนจี้เพชร 5 ชิ้นแหวน 25 วงต่างหู 8 คู่ชุดทองคำ 1 บาทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ